ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดเสรีในรายการเกษตรออยอแอแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้สิพาพี่น้องมารู้จักกับต้นจากค่ะ ต้นจากนี่ก็สิอยู่นำใกล้ๆแหล่งน้ำเนาะค่ะเนาะ แถวภาคกลาง แถวสมุทรสาครนี่ก็ยังพอมีอยู่เนาะค่ะ ขึ้นอยู่แถวน้ำก่อยเนาะค่ะเนาะ น้ำก่อย บัดนี้สิพามาเบิ่งลักษณะ พี่น้องเคยเห็นบ่เนาะค่ะ มันก็สิคล้ายๆกับใบบักพร้าวล่ะค่ะ นี่ อันนี้ใบบักพร้าว แม่นบ่ อันนี้ต้นจากนี่ พี่น้องก็สิเคยได้ยินอยู่เนาะค่ะ ต้นจาก อันนี้เขาเอิ้นว่าโหม่งจากเนาะค่ะ แอดเสรีก็สิพาผ่าเบิ่งว่ามันกินได้บ่ จักสิอ่อนหรือสิแก่ไปเนาะค่ะ อันนี้ใบจากเนาะค่ะนี่ ใบจากนี่ ใบอ่อนๆนี่เพิ่นก็สิเอาไปม้วนยาสูบก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นดอกมันนะคะ ที่มันน่ะกำลังโผล่ขึ้นมา สิมาเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือหน่วยมัน หน่วยต้นจากเนาะค่ะเนาะ ประโยชน์ของต้นจากนี่ก็มีหลายอย่างค่ะ เอาไปเฮ็ดหลังคา ไปเฮ็ดตับจากก็ได้เนาะค่ะ เอาไปม้วนยาสูบแล้วก็เอาไปเฮ็ดขนมจาก คันมาแถวสมุทรสาครแถวแม่กลองเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเห็นขนมจากวางขายอยู่เนาะค่ะ มันก็สิมีรสชาติกลิ่นหอมๆ หอมใบจากเนาะ ใบจากถืกไฟแล้วก็หอม อันนี้ เดี๋ยวสิหาหน่วย เป็นตาบ่คืออยู่หรอกค่ะ มันสิมีแบบว่า แก่ก็แก่ไปแหม อันนี้ก็แก่ไปแล้วค่ะ เปียกผงแล้ว เดี๋ยวเอามาผ่าเบิ่งก็ได้ นี่เนาะ ลักษณะสิเป็น อันนี้หน่วยแก่แล้วค่ะ หน่วยอ่อนคือสิบ่มีให้ แต่หน่วยแก่ๆ อันนี้ก็อ่อนไปค่ะ อ่อนไป บ่ทันได้มีนวล นี่ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้สิอ่อนไปค่ะ อันนี้ต้องเข้มจักหน่อย จั่งค่อยสิกินได้ อันนี้ก็อ่อน โอ้ ก็สิบ่คือดอกค่ะ เดี๋ยวลองผ่าเบิ่ง เดี๋ยวลองผ่าเบิ่งก่อนค่ะ ลักษณะข้างในเนาะค่ะ มันอ่อนไปค่ะ บ่ทันมีนวล เดี๋ยวลองผ่าอันที่มีนวลเบิ่ง โอ้ บ่ได้เห็นซ้ำ มาบ่ถืกอัน ช่วงที่มันแก่เนาะ ส่วนหน่วยนี้ก็แก่ไปค่ะ อันนี้ก็อ่อนไป แข็ง แข็งคือจั่งอันบักตาลแก่นี่ล่ะค่ะ แต่ถ้ามันพอดีกินเนี่ย มันก็สิออกคล้ายๆ ลูกตาลค่ะ ลูกจากอะ ก็สิหวานๆ รสชาติคล้ายลูกตาลเลยค่ะ อันนี้มันแก่เนาะค่ะเนาะ บาดรุ่น เดี๋ยวเสรีสิพามาเบิ่งใหม่ มื้อนี้พลาดโอกาสละ บ่ได้กิน บ่ได้พาพี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ มันอ่อนโพด จั่งซี้ อันนี้ก็อ่อนไป เอา มื้อนี้เฮาก็มารู้จักกับต้นจากส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้า แอ๊ตเสรีสิมาจอบไว้ ว่ามันพอดีกินบ่ สิพาพี่น้องมาผ่ากินใหม่ สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่กำลังรับชมรายการเกษตรอ้อเยาะแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ